มาเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน ไอ้มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ โอ้ บ่แม่นตำบักหุ่งดอกค่ะ ตำ Kohlrabi หัว Kohlrabi ค่ะ อัน ตำหัว Kohlrabi ตำแทนนั่นหน่วยบักหุ่ง กับขนมเส้น กับขนมเส้นค่ะ ขนมเส้น ผักสลัด แล้วก็ปลา ปลาลัก กับปลาลักค่ะ อากาศประเทศเยอรมันนี่ อากาศประเทศเยอรมันร้อนร้อนค่ะทุกคนทุกคนร้อนคักร้อนแน่ ปลาลัก ซิมปลาลักอะ แซ่บอยู่ ปลาลักลมควัน มันสุกมาแล้วเด้อค่ะ ปลาลัก สุกแล้วค่ะ บ่แม่นปลาลักดิบเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสุกมาแล้ว เฮ้ย มาจ้ะ มื้อนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากกินตำบักหุ่ง แต่ว่าแถวบ้านน่ะบ่มีร้านค้าบ่มีร้านขายบักหุ่งค่ะ ก็เลยไปซุปเปอร์มาร์ท ไปซื้อหัว Kohlrabi มาตำแทนบักหุ่งค่ะ แล้วได้หัว Kohlrabi มาแล้วเราก็มาสับสับสับก่อนเด้อค่ะ แล้วเราจั่งสิเอาไปตำ ขอสับให้แล้วก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องตำกันค่ะ เครื่องตำเราก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ เราก็มีมะเขือเทศ แล้วก็บักนาวค่ะ ตามด้วยเราก็มาตำบักพริกปรุงรสชาติกันก่อนเด้อค่ะ ใส่ผงนัวเข้าไป แล้วก็หั่นมะเขือเทศใส่ ตามด้วยบักนาวค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าใส่ค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อค่ะน้ำปลาร้าแล้วแต่ตามตามใจที่มักเลยค่ะ ก็ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยเด้อค่ะ อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ตามนั้นเราก็ยั่วๆๆให้มันเข้ากัน แล้วก็มาลองชิมเบิ่งว่ารสชาติได้ตามใจเจ้าของไปค่ะ ถ้าได้แล้วแล้วเราก็เอาเส้นใส่ลงไปเลย เอาเส้นใส่กัน เอาเส้น เอาเส้นใส่เรียบร้อยแล้วเราก็มายั่วๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามนั้นก็เตรียมตัวเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็ไปกินนำกันเด้อค่ะบาดเนี่ย มาค่ะทุกคนทุกคน